พ่อวางแผนอนาคตไว้ยังไงบ้างครับ
อนาคตอะไรครับ
ก็ชีวิตหลังวัยเกษียณไง
ก็ คงเป็น ไลฟ์สไตล์แบบชิลๆสบายๆอยู่แบบ ง่ายๆมินิมอลแบบ เรียบง่ายแต่เก๋ แล้วก็เฝ้าดูลูกๆเติบโตไง
ก็คือไม่ได้วางแผนนั่นเอง
อะ
เฮ้ย
ถอนหายใจทำไม
นี่ผมกับน้องต้องลำบากเพิ่มมีอีก2 เท่าเพื่อมาเลี้ยงดูพ่อกับแม่ตอนแก่หรือครับ
แล้วจะมาเดือดร้อนเรื่องพ่อกับแม่ทำไมเนี่ยเดี๋ยวจัดการกันเอง
จัดการยังไงครับตอนนี้พ่อไม่มีเงินเก็บในวันข้างหน้าก็ไม่มีเงินสำรองสวัสดิการประเทศเราก็ไม่เพียงพอแก่ตัวขึ้นปัญหาสุขภาพก็ตามมาทั้งค่ายาค่าหมอพ่อรู้ไหมว่าค่ารักษาพยาบาลสูงขึ้นจนน่ากลัวกว่าเงินเฟ้ออีกพอถึงเวลานั้นต้องมาลำบากลูกหลานอยู่ดีและถ้าผมไม่ดูแล ก็จะกลายเป็นเด็กเนรคุณตายไปก็ตกนรกร้อนก็ร้อน
อ๋อ หยุด พ่อไม่อยากคุยเรื่องนี้แล้ว มันเศร้า
พ่อคะ แต่ถ้าวันข้างหน้าครอบครัวเราลำบาก มันจะเศร้ากว่านี้อีกนะครับ
แล้ว พ่อควรทำยังไงอะ
ผมนึกว่าพ่อจะไม่ถามซะแล้ว พ่อต้องเริ่มออมเงินและแบ่งไปลงทุนให้มันออกดอกออกผลเช่นตราสารหนี้หรือกองทุนรวมต่างๆ
แต่พ่อไม่มีความรู้ในด้านนี้
ไม่ต้องกังวลเราแค่ต้องมีเครื่องมือทันสมัยมาช่วยเช่น WealthMagik แพลตฟอร์มที่รวมสินทรัพย์การลงทุนไว้ในที่เดียว
แบบนี้ เราก็จะรวยแล้ว
Bright is the ring of words when the right man rings them. Fair the fall of songs when the singer sings them. Still they are caroled and said, on wings they are carried.
After the singer is.